สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking TV แล้ววันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือกันนะครับ และเกมที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้ก็คือเกม Battlefield Mobile นั่นเอง ก่อนหน้านี้เกม Battlefield Mobile ก็เคยเปิดให้บริการมาก่อนนะครับ และก็ปิดตัวไปนะ เพราะว่ามีผลตอบรับที่ไม่ดีนะครับ โดยล่าสุดทางค่าย EA เขาก็มีแผนนะครับว่าจะทำเกม Battlefield Mobile เวอร์ชันใหม่ ซึ่งอันนี้ก็จะไม่เหมือนกับเวอร์ชันเดิมนะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันที่น่าเล่นกว่าเดิมนะครับ และก็ระบบต่างๆ ก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะ ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ สำหรับเกม Battlefield Mobile ก็เป็นเกมแนว action shooter ที่หลายๆ คนรอคอยกันมานานมากๆเลย หลายๆ คนก็รู้สึก hype และก็รู้สึกตื่นเต้นและก็อยากเล่นมากเลยนะครับ ในช่วงแรกที่เกมนี้กำลังจะเปิดตัวนะครับ แต่พอเปิดตัวปุ๊บเนี่ยกระแสมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือหลายๆ คนก็บ่นกันมานะครับในเรื่องของ gameplay ระบบต่างๆนะครับ ผมคิดว่าเกม Battlefield Mobile เนี่ยควรทำออกมาดีกว่านี้นะ เทียบกับเกมอย่าง Call of Duty Mobile นะครับ gameplay เขาสนุกนะครับ ระบบการเล่นต่างๆในเกมก็ทำออกมาดีนะ ปัญหาเรื่องบั๊กต่างๆ ก็ไม่ค่อยมีนะครับ พอเราเอาเกม Battlefield Mobile มาเทียบกับเกม Call of Duty Mobile เนี่ยมันต่างกันมากๆเลยนะครับ อย่างเรื่องของ gameplay เนี่ยผมคิดว่า gameplay ของ Battlefield เนี่ยมันดูเก่ามากๆ และก็ดูไม่เข้ากับสมัยนี้นะครับ และเกม Battlefield Mobile ก็จะมีปัญหาเรื่องของบั๊กต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักเลย ผมคิดว่าเกม Battlefield Mobile เนี่ยควรเรียนรู้จากเกม Call of Duty Mobile นะครับ อย่างล่าสุดก็มีเกม Call of Duty Warzone Mobile ออกมานะครับ ก็ถือว่าทำออกมาดีมากๆเลยนะในเรื่องของ gameplay กราฟิกต่างๆนะครับสำหรับวันเปิดตัวของเกม Battlefield Mobile เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะเปิดตัวให้เล่นวันไหน อาจจะเป็นปีหน้าหรือว่าอีก 2 ปีข้างหน้าก็ได้นะครับ อันนี้เราก็จะต้องมารอตามข่าวกัน ถ้ามีข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมอะไรเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตข่าวให้ฟังอีกทีหนึงนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเกม Battlefield อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับ ผมคิดว่า gameplay ของเกม Battlefield Mobile เวอร์ชันใหม่เนี่ยก็อาจจะมีความคล้ายกับเกม Battlefield 4 ก็ได้นะครับ อันนี้เราก็จะต้องมารอดูกัน ผมคิดว่าถ้าทางค่าย EA เขาแก้ในเรื่องของระบบหรือว่า gameplay ของเกม Battlefield Mobile เนี่ยก็น่าจะมีคนเล่นเยอะขึ้นนะครับ คือ gameplay ของเกม Battlefield Mobile เนี่ยมาดูเก่ามากๆเลยนะครับ คล้ายกับเกมยุค 2000 ต้นๆหรือว่าเกมที่มันเก่ากว่านั้นนะครับ ตอนที่เกม Battlefield Mobile เปิดให้ test ช่วงแรกเนี่ยผมก็เข้าไปทดสอบดูนะครับ ปรากฏว่าผมก็รู้สึกผิดหวังนะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกมเก่าเลยนะครับ gameplay ต่างๆ หรือว่าระบบการเล่นมันดูเก่ามากๆเลยนะ แล้วก็ดูไม่เข้ากับสมัยนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาปรับตรงนี้ได้เนี่ยก็น่าจะมีคนเล่นเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวเกมมันดูน่าเล่นขึ้นนะครับ อย่างน้อยก็เอาให้เหมือนเกม Call of Duty Warzone Mobile ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตข่าวล่าสุดทั้งหมดของเกม Battlefield Mobile ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ลาทุกคนนะครับ